ไม่ไม่เอาไม้มาหน่อยไม่ไม่ไม่ ไม้ขึ้นมาเริ่มเลยครับงูรถผมอ่ะ ตายหาแล้ว โอ้งูหลามเฮ้ยเอาไม้มาไม้ไม้ ไม้ไม้ เอาไม้มาหน่อย มีไม้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขึ้นรถผมได้ไงจะพึ่งจะพึ่งจะพึ่ง โอ้ ไปไปไป ไป ไปทางอื่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะขึ้นรถผมน่ะ เฮ้ยไปทางอื่นไปทางอื่น รถเหยียบไปทางนู้นไปนู่น ไปไป ไปไปไป เข้าไปนู่นเลยไปเลย งูหลามอ่ะ ไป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 ทางใครทางมันให้โชคให้ลาภกันนะ ไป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  ให้โชคให้ลาภไปไป มันออกหน้ารถผมนี่ไง ไปเลยไปเลยเข้าเข้ารูนี้ไป โอ้โหไปโชคดีนะ ให้เจ้าของรถผมออกหวยนะหนึ่งสามเก้าห้านะ คืนนี้เลยเข้านี้เข้านี้เข้านี้จะไปไหน ไปทางใครทางมันอย่าจองกรรมจองเวรก่อกันนะ ไปหากินใครทางใครทางมัน เนี่ยเข้ารถผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ไม่รู้ว่าเข้ารถผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เออ ไปไปโชคดีทางใครทางมัน เนี่ยทะเบียนรถผม <laughs> อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ไม่รู้มาอย่างไรไงเออ มันจะขึ้นในใต้ท้องนั่นแหละ
เขาออกมาเมื่อกี้เองเหรอป๋า
เออผมดึงออกมาเมื่อกี้ขึ้นโอ้ยอย่างนี้เลยอ่ะ